สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ เป็นเช้าวันที่ 16 ตุลานะครับ ก็อยากจะนำเสนอ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คนอื่นจะสนใจหรือเปล่านะครับ เราไม่ทราบได้นะครับ แต่ว่าสำหรับแฟนๆที่ติดตามผลงานก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้เรามาดูนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ สิ่งที่น่าสนใจที่เรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ก็คือ ในเช้าวันที่ 1นะครับ วันที่ 1วันที่ 16วันที่ 1ที่เราให้ไปแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้แหละครับตัวเดิมนะครับเรามาดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเนี่ย เรามีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น และคนอื่นก็อาจจะมีความคิดเหมือนเรา หรือเราอาจจะมีความคิดเหมือนคนอื่นนะครับ เราก็เลยเอา เลขที่ออกไปแล้วนะครับ เลขที่ออกไปแล้วนะ718665นะครับเนี่ยแหละ เราเอามาเด่นหลักร้อยซะเลยเอามาเด่นซะให้เข็ดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเลขเน้นสีแดงนี่ก็มาจากสูตรนะครับ สูตรเป็นยังไงไม่รู้นะครับจำไม่ได้นะฮะ เราให้เด่น789นะครับคราวที่แล้วก็789นะครับ ทีนี้เมื่อมันมีมาเด่นเนี่ยเราก็จะให้ตามเด่นเลยนะครับให้เด่น แถวนี้7นะครับเนี่ย7 8ก็มีเท่านี้นะครับมี4ชุด9ก็มี4ชุดนะครับ แล้วก็ไปกลับด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครจะเอาไปทำรัฐบาลนะครับ ก็น่าจะทันอยู่นะครับ ไม่สนับสนุนหวยใต้ดินนะครับเพราะว่าการที่ มันซื้อแล้วไม่คุ้มค่าหรอกครับ เพราะว่า เขาจะมีเลขอั้นเลขไม่รับเลขอะไรก็ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ แล้วทำให้เราเสียอารมณ์ในการ เอาตัวเลขนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรนะครับ เราไม่ควรนะครับที่จะเอาไปเล่นหวยใต้ดินนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้กินเราทุกงวดนะครับ เพราะฉะนั้นเราฉลาดตามเขาทีนี้ต่อไปก็ รัฐบาลนะครับ นะถ้าเรา เอาไปลงทุนกับรัฐบาลนะครับ ซื้อหวย1ใบก็อาจจะได้รางวัลที่1หรือไม่ก็รางวัลเลขท้ายหรือไม่ก็ มีความเสี่ยง ที่จะเสียเงินน้อยกว่านะครับเพราะว่าเรามี สูตรแล้วก็คิดมาให้แล้วนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีครับ